ระวังรถสองมานี่ระวังรถ อะไร
ดูมาแล้วมาแล้ว
อยู่นั่นแหละ หิวเหรอ แล้ว ไม่เห็นเลยเนี่ย2 วันแล้วเพิ่งมาเนี่ยไปไหนมา
ดูได้ปลอกคอมาใหม่ด้วย
หืม ต้องได้ปลอกคอมาใหม่อีกแล้ว ของเล่นใหม่มันเยอะเกินนะ เออ หิวไหมเนี่ย จะกินอะไรไหมถ้ากินรีบบอกเราเลยจะออกไปข้างนอกแล้ว หิวไหม
หิว
หิวเหรอ โอ้หิวอะไรอย่างเงี้ยสโมไปเอาอาหารให้มันเลยลูกไป เออให้เดี๋ยวให้พี่สโมไปเอาให้ไป เออ
สงสัยไล่
เออ
ให้รีบไปหยิบ
เออตา
โอ้วิ่งตามโอ้โห
ให้ตามโอ้โห เออเร็ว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 
โอ้ยโอ้ย
หิวจัด
แป๊บนึงรอก่อนนะ
รอก่อนรอเออรอเดี๋ยวพี่สโมไปเอามาให้ รอ <laughs> เออรอรอรอเออรอไป รอเออ รอ เร็ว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 
มันมีแต่ถุงใหญ่อ่ะ
เออได้ไม่เป็นไรหรอกให้มันหิว เออรอ
ไว้
เออ
มานี่มา
เทเยอะหน่อยต้องเปิดฝาอันใหญ่เลย โอ้สงสัยจะหิวจัดเลยวันนี้ร้องโวยวายใหญ่เลย <laughs> สองเอ้ย หิวจัดเลยอ่ะ
หิวมากอ้วนเลยนะเนี่ย
ไม่เจอ2 วันแล้วเนี่ย
อ้วนขึ้นนะ
นั่งดูแมวกินนะ อ่ะ ไปเอาอาหารไปเก็บไปลูกไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกละ
ไปละ
ไปนะสองกินไป
โอ้ยตัวใหญ่มากอะตัวใหญ่กว่าไอ้ยักษ์อีก
กินให้หมดเลย
พ่อทำไม
โอ้โห <laughs> ตัวใหญ่มาก สองตัวใหญ่มากเลยอ้วนมาก
อ่ะอ้วนกว่าไอ้ยักษ์อีก
โอ้โห เข้าได้กับทุกคนจริงนะสองเนี่ยใครอุ้มก็ไม่ว่า ไหนโมลองอุ้มดูดิตัวเท่าแค่ไหนตัวเท่าแตงโมแล้วเนี่ยลองอุ้มมันดิ
อุ้ยขนาดสโมอุ้มยังหนัก
โอ้โห
ว้า
ดูดิ ตัวเบ้อเร่อเลย
อุ้มไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
เออ
อุ้มไม่แต่แป๊บเดียวเนี่ย
โอ้ไม่ไหวแล้ว ใหญ่เกิน
โอ้
เออ อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วครับ
มึงร้องเหมือนหิวมากเลยนะเวลาให้กินแล้วกินนิดเดียว
โอ้ วิ่งมาหาหน่อย
เอออะไรจะมาทำไมเนี่ย
สองมานี่หน่อย
อืม
ทำไมไม่มาหาเลย สอง มานี่หน่อยเนาะ น่ารักจังเลย
<laughs> ไปหาพี่โมหน่อยแล้วเออ
สอง
เรียกได้สมใจอ่ะไปหาพี่สมโมหน่อยแล้ว
ไม่เอาแล้วจะอยู่ตรงนั้น
เออ โอ้โห หาทุกคน
สองหางก็ดิ นี่นะหางสอง ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา
เออ ไปลงไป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 พอแล้วโมไปลงไป
นี่เหมือนเขี้ยวแท้ ไปแล้ว
เออสองอยู่นี่แหละ เออ
เออ
ตายแล้วจะไปด้วยโอ้ยสอง ไปไม่ได้ดูเนี่ยมัน
จะไปได้
สอง ไปไม่ได้ลงเลยเร็ว ไม่ได้ไปไหนทีหรอกวันเนี้ย
มา
ฮะ
ลงมา
เอาลงเลยลงเลยเร็วสองไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไปไม่ได้สอง
เอาลง
ไปกระโดดลงเองเลย
โมโมอุ้มอุ้มมันลงแล้วลูกมาแล้วเดี๋ยวฝนจะตก
เอาไว้ก่อนโอ้ย
สองลง
สองลงไป
<laughs> โอ้โหไหวไหมแม่ไหวไหมเนี่ยสองตัวใหญ่แล้วโอ้โหเอาวางนี่ลูกเอามาวางนี่เอาวางนี่เลย
แล้วก็ทำอย่างนี้ ทำไมไม่นอน
ไป สองไปไม่ได้ปะ บ๊ายบาย เอาไปแล้วนะมาไหมเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมา